สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ WOW Decor เพื่อสังคมกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนวัดกาหลง ที่ได้รับความเสียหายจากพายุฝนลมแรง พัดบริเวณอาคารเรียนทำให้ได้รับความเสียหาย WOW Decor ได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทเบเยอร์จำกัด ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อปรับปรุงอาคารเรียน โดยทางสีเบเยอร์ได้มอบสีและผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ในการปรับปรุงให้แก่โรงเรียนวัดกาหลง สำหรับภารกิจในวันนี้ของทีมงาน WOW Decor คือการมาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงทาสีภายในอาคารที่เสื่อมโทรมตามกาลเวลา ให้พร้อมใช้งานและกลับมาดูเหมือนใหม่อีกครั้ง ก่อนเริ่มงานสีทางทีมงานของ WOW Decor ได้ทำการขนย้ายสิ่งของที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทาสี เพื่อป้องกันสิ่งของต่างๆ ภายในห้องเรียนที่อาจจะเปื้อนสีจากการทำงาน หลังจากที่ย้ายสิ่งของที่อาจจะเปื้อนสีจากการทำงานแล้ว ทางทีมงานของ WOW Decor ได้ทำการปกป้องพื้นที่โดยรอบที่จะทำการทาสี ด้วยอุปกรณ์ป้องกันสี และติดกระดาษเทปกาว บริเวณปลั๊กไฟขอบหน้าต่างประตู หลังจากทำการปกป้องบริเวณที่ไม่ทาสีแล้ว ก็ทำการเตรียมพื้นผิวของอาคาร ที่สีเสื่อมสภาพหลุดลอกล่อน ด้วยการขูดฟิล์มสีที่หลุดลอกล่อนออกให้หมด เมื่อเตรียมพื้นผิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานของ WOW Decor ก็จะเริ่มในส่วนของขั้นตอนการทาสี โดยเลือกใช้สีรองพื้นอเนกประสงค์ Beyer Pro Quick Primer B1900 สีรองพื้นที่มีคุณภาพสูงช่วยในการยึดเกาะระหว่างพื้นผิวและฟิล์มสีทับหน้า โดยการทาสีรองพื้นทั้งหมดจำนวน 1 เที่ยว ทิ้งให้แห้งสนิทอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง ก่อนทาสีทับหน้าในเที่ยวต่อไป เมื่อสีรองพื้นแห้งสนิทแล้ว สิ่งที่ให้อาคารมีสีสันสวยงาม นั่นก็คือสีทับหน้า โดยทางทีมช่าง WOW Decor เลือกใช้สีทาทับหน้าของเบเยอร์ โดยสีที่ใช้จะเป็นเกรดพรีเมียมสูงสุด สวย ทน กลิ่นอ่อน แห้งไว ปลอดภัยจากเชื้อโรค โดยจะทาสีจำนวน 2 เที่ยว พร้อมเก็บรายละเอียดงานให้เรียบร้อย นอกจากงานทาสีภายในอาคารแล้ว ทางทีมงานของ WOW Decor ได้ทาสีในส่วนของเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น ด้วยสีน้ำมันคุณภาพสูงของเบเยอร์ที่จะยึดเกาะแน่นทนทาน ทนต่อรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีสำหรับภารกิจในครั้งนี้ ทางทีม WOW Decor ได้เป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงทาสีภายในอาคารและสนามเด็กเล่น ให้แก่โรงเรียนวัดกาหลง ที่ได้รับความเสียหายจากพายุฝนลมแรง พัดบริเวณอาคารเรียน ด้วยบริการทาสีที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ที่เห็นได้ในทุกกระบวนการทำงานในทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้าย จากทีมงาน WOW Decor
ในฐานะตัวแทนคุณครูและบุคลากรโรงเรียนวัดกาหลงนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะทางบริษัทสีเบเยอร์นะคะ แล้วก็ทาง WOW Decor นะคะ ที่ได้มาช่วยเหลือโรงเรียนวัดกาหลงนะคะ สืบเนื่องจากที่ทางโรงเรียนวัดกาหลงของเรานะคะ ประสบพายุถล่มหลังคาอาคารเรียนนะคะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากสำหรับสีที่ทาให้กับทางโรงเรียนนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยคือทางโรงเรียนเนี่ยก็คงจะไม่มีงบประมาณพอที่จะไปซื้อสีนะคะ ได้ใหม่ แล้วก็คงจะไม่มีกำลังแรงงานจากทางท่านผู้ใจบุญนะคะ ที่ได้มาช่วยในวันนี้ ก็ทำให้ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็จะทำให้เด็กๆอะค่ะสามารถมีห้องเรียนที่เปลี่ยน แล้วก็เด็กๆจะสนใจแล้วก็เข้ามาเรียนในห้องเรียนนี้มากขึ้นค่ะ ในส่วนของที่ทางบริษัทสีเบเยอร์นะคะ และ WOW Decor นะคะ ที่มอบให้กับทางโรงเรียนไว้นะคะ โรงเรียนก็จะนำไปเพิ่มเติมนะคะ ในการทาสีในส่วนต่างๆ บริเวณ รอบโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารห้องเรียนที่ยังไม่ได้ทาสีโรงอาหาร ห้องเรียนชั้นประถมศึกษา ห้องอนุบาล แล้วก็ห้องพิเศษต่างๆค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ต้องขอขอบคุณท่านที่มาช่วยในส่วนของเรื่องการทาสีอาคารห้องสมุดนะคะ ให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดกาหลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายนะครับ ผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์กดติดตามรายการ WOW Decor Home Journey ให้ด้วยนะครับผม ทางเราจะนำผลงานทาสีบ้านที่มีคุณภาพจากช่างสีมืออาชีพ มาให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ